บทสวดจุลชัยยะปะกรณ์นมโมเมพุทธเตจารตันตัตยธรรมิกาเตชปะปสิทธิปสิเทวานารายพป,ปะละเมสุลาสิทธิพมาตอินทาตัต,ต,ต,ตุโลกาคัมภีรักกาสามุตตาปุตตงคังคาตสาพ,พมาชายยะยรปสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณิอุตติอุตติอุทีนอุตชัยยะชัยยะฆาคนรัตนนิสัยนิรายสายสายนาินะเมรุราชพนนราชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเค็นทนาคีปิสัตยปูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสัตตาชัยยะชัยยะจามปานิทาทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะขัาเจคนัตตุรงสุกัลภูชงศิหพยคธีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตตชิตตเสนาเรปุนสุธินาดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ช,ช Players, ัยยะชยะธรณีตะเรตธาตุชัยยะชัยยะธรณีสามตินตธาชัยยะชยะมังกราตรัญญาพักวีชัยยะชยะวรรณยักษ์เขชัยยะชยะลักษเสสุรภูชตีชาชัยยะชยะพัมเมนทกนาชัยยะชยะราชาธิราชสัจชายชัยยะชยะปฐวิงสัพังชัยยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชยยะมหิศ สุโลฮโลฮารินเทวาชัยยะชัยยะพมาสุลโขชัยยะชัยยะนาโควิรุทโกวิรุปโขตันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจักุเวรถิวารุโนปิจะอัคีวโยจะปะจุนโหกุมารุตตะลตะโกอัถรสสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอัธโยอิสินโากาสภาชยะรามโมพระวันตุเตชยะธโมตสังโขตทัสสะปะโรตชยยะกัง เอเตนะชยะเตเชนะชยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยามังคลังชโยปิพุทธศาสลิมัตโตอายังมรสัตัปปาปิมัตโตราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมริตาทยะตถาพมคนามฮิสินโนชโยปิพุทธศาสลิมัตโตอายังมรัสสจัปปาปิมัตโต布拉ชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมริตาทยะตถาอินทคนามฮิสิโนชโยปิพุทธศาสลิมัตโตอายังมรัสสจัปปาปิมัตโต布拉ชโย อุโกสยามโพธิมันเตปะโมทิตาทยตถาเทวะคณามหิสินโนชโยปิพุทธศสิริมตโตอายังมาราสัตจะปาปีมตโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเตปะโมทิตาชยตถาสุปันนคนามหิสินโนชโยปิพุทธศสิริมตัตอายังมารสัตจะปาปีมตโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเตปะโมทิตาทยตถานาคคณามหิสิโน ชัยโยปีพูศัทธาสิริมตัวอายังมาลสัจจปาปิมตโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปะมุทิจาทยะตถาสัมคณาหิสินโนชยันโตโพธิยามงเลศกยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชัยมังคะเลอปาราชิตะปัลังเกสีเสปัตภิโปคะเลอภิเสกเกสพุทธานังกขปโตปโมตติสุนักตังสมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุหุโตตะสุจิตังพัมมะจริสุ ปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปนิจเตปทักขินาปทัทคีนาในตะวานนารพันตัดเถปทักขิเนเตอัตารัตสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนานอโลคาสุกิตาโหตัสหะสัพเพหิยติภิสุนันตุพนโยเยเทวาสมันทะเนียธิกตาทีขายุกัสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพตาละคันตุสัพพสัตตานังละคันตุชินะ ศาสนังยากาติปัต,ตานะเสตังสะเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกะเรปวสันตุวสังวสวาวลาหากาโลคาจุป,ปัตะวาเตสังนิวาเรนตุตะสัพพทากายาสุขังติตตสุขังอรหันตุยะถาละหงังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวมมิวเมสุตังเอกังสัม,มยังพระควาสวัตติยังวิหารติเะ เชตวันนีอนาคปริตกัสสะอาลามตตะโคภะกวาภิกขุอมันเตสีภิกขวติพระธรรมเตเตภิกุพระควโตปัตตนโลตมปะกวาเอตตะโวตะอุปาทาวาภิกขเวตตะถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเปสังฆารานิจติต่งตาคัฏโตอภิสัมพุจเตอภิสังเมติอภิสัมพุทจตวาอภิสเมตตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติภัตเปติ วิวัติวิพัตติอุตตนิกโลติสเพสังฆารานิจติอุปาทาวาพิฆเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสเพสังฆาราทุคาติตังตถาคตอภิสะพุติอภิสมเมติอภิสมพุจิตวาอภิสมเมติวาติกติเทเสติปัญญาเปติปัสเปติวิวัติวิพัตติอุตตนิกโลติสเพสังฆาราทุคาติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปธมาอนตตาติต่างตถาคตโอภิสมุจเตอภิสมิเติอภิสมุจิตตวาภิสมิเตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสเปติวิวัติวิภัติอุตตนิกโลติสเปธมาอนตตาติอิทมาโวจักภะวอัตมนาเตปิคูภะวโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเตกรัตตะคาถาแปลอติตังนานะวาคัมเอยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตั้งคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตติติตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมตตะตตาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามโนภูไหเย ผู้ใดเห็นธรามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างจําแจ้งไม่งอนเงินคอนแขนนชาวคนพะ่ะพวนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตัดปังโกธัญญามารณนางสุเวความเปียเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังฆลันเตนะมหาเสนาะมัจจุนาเพราะการประเพต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสําหรับเรา เอวังวิหาริมาตาเปิงอโหรตะมะตันติตังตังเวพเตัตเตกอรโตติตังตัง,ตงอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่ำเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าเพื่อเป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวขณะแปลสเพสังา,า,าราณิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมี้องหายไป สัพเพสังขาราทุกขาขังขานคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาราและไม่ใช่สังขาราทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัว,วตนของเราอาทุวังชีวิตตา่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังวรน,านางังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ ปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะ,ะเมอนี้ตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวทยังกายอวติลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปัสจกวิญญาณจดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอติเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงพลังอีวะประดุตดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟยนี้รัต่ังหาประโยชน์มิได้อณิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาธวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังรูปสมโสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินจิยังกินจิกุสลังกามังสเพหิพเตหิกระตังปุญยังโนอนุโมทันตุสุนันโตพรโยเยเทวะอสมิงธาเนอธิกตาทีขายุกาสัทธาหุตุสุขิตาหตทุกขาปมนันตุมาตาปิตาสุขิตาหตทุกขาปมนันตุ สภพยญาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนตันโตสภัยญาติกาสุก <undergo> <res> <outbreaks> ิตาหนตุทุกขาปมุนตันโตสัพเพปิสาสภัพยาขาสัพเพเปตตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนตันโตสัพเพอาจาริยุปัฏฐายะสุกิตาหนตุทุกขาปมุนตันโตสัพเพนักขตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนตันโตสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนตันโตสัพเพสมัตินังสมิธันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดณโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภคะวา นโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติปะคะวานโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติปะคะวาปฏิทานะคาถา,ายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิคะเล,ลตะหิงตะหิงตธาธรรมะทาเนนะพระวันโตปุชิตาโสติกลนเทตะวิหรมันทะเลเทราตรรมชานวก,กาจะพิกโบสาลามิกาธนปฏิอุบาสก,กาคาเม ขามาตเทสานิขามาตเอสราสปานาปูตาสุวิตตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิตาอันตสัมผวาสังเสริฐชาตาอัตโวปประิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิตุกัสสะการันตุสังขยังตาตุตีดังสตังธรรมโมธรรมัตธาติภุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัตทยาตะอิจิตายาจิอัมเหและขตุสัทธรรมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปาปุเนยามะ ธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาหุ่นตัสัพเพปิปนิโนพุทธศาสนเณสัมมาทหลังปเวชันตักาเลเทวปะวัติสตุพุตธิภาวายสัตตะนางสามิทิงสามิทังเนตุเมตตนิงมาตาปิตาตะอัตาชังนิจังละขันติปุตตะกับเอวังธรรมเมนะลฉชนโนปะชังละขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคถา โลกัปตาตานิทุขาพยาปตาตานิพยาโสกัปตาตานิโสกหตโตสเพติปานิโนเอตาวตาต้าอเมิหิสภัตตังอุญญาสัมปทานสเพเทวันอุโมทันตุสพพสัมปติสิทิยาทนางทัตันตุสัทธายาศีลังละคันตุสัพทาภาวนาวิรตาหโตุคันตุเทวตาคตาสุมาคลัคาถาโหตุสพังสุมาคลังละคันต uh ุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสติโหตุนิร er ันตรัง โหตูสัพพังสมังขลังลักขันตุสะพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตลังโหตูสัพพังสมังขลังลักขันตุสะพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตลังสัพเพพุทธาภรปัตตาปฏิเจกนันตะยังพลังอรหันตานันจะเตชนันละขังมัลลามิสสะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปฏิเจกนันตะยังพลังอนัตตานันจะเตชนันละขังมัลธมิสสะโส ส binary, ัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังพลังอรันตนาจเตชะนะลละขังพปณิมิสสะโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังพลังอนันตนาจเตชะนัลละขังปณิมิสภะโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังพลังอนันตนาจเตชะนะลละขังปณิมิสภะโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังพลังอนันตนาจเตชะนัลละขังปณิมิสสะโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกาันจะยังพลังอหันตานจตเตชินะลักขังปรมิสปโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกาันจะยังพลังอหันตานจตเตชินะลักขังปรมิสปโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกาันจะยังพลังอหันตานจตเตชินะลักขังปรมิสปโส ้วยอำนาจแห่งบุนกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้มเก้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนาจ้าเศรษกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัยขออนุสงฆ์ให้บนกุศลนี้จงเป็นสัพพสิิมคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้ขาพปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลงและได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชี้องค์ชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอครับท่ามีมสามารถที่ติดตั้งมันน่นในพระธรรมสอนขหงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงอยู่ในการดิงานตลอดก,กาลนานอีกทั้งขอเทพเจ้าทาั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปลดประสิทธิประสาทพรน้มส่งอนุออนภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดใจยอดสิีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมรรภยได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้กรบครองและบูชาทุกประการเพลิน